วันนี้ผมต้องทำภารกิจแข่งกัน
ใครกินอะไรเดียววิ่งรอบ
สารภาพ มันไม่มีป้ายชมพู
ติดอันนี้ไม่ได้เออสีน้ำเงิน
มันต้องไปขนาดนี้เลยเหรอ
ไปดิ
แคบมันต้องแคบเดี๋ยวเราไปขอบทีหลังไง
มันอกขาไปไปมาเดี๋ยวกูได้
โอ้ย
สองแต้ม พี่มาร้านนี้มันร้านนวดร้านนวด อาม
เออผมว่าถ่ายรูปคนนี้ไปดี
อย
ากเดินเข้าไปบอกว่าโอ้ย
ไอ้อาวันนี้ขามันยาวจังวะ
ขายาวดิ
ไหนไขว่ห้างนี้
ไขว่ห้างไขว่ห้าง
สบาย
ยกขายกขาเอ้ย
เก่งท้องอ่ะมันเก่งท้อง
เล่นเหี้ยเลย วันนี้เฮียฮงเขาคือจะมาได้บ้างไม่มาไม่ได้บ้างด้วยความที่ตอนนี้ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่เขาก็จะวุ่นวายนิดนึงก็คิดถึงเขานะฝากความคิดถึงไปถึงเฮียฮงด้วย
พ่อตาย
คือวันนี้มีภารกิจแน่นอนที่ต้องทำแต่ว่าแก้มกับแก้มกับป๊อปเนี่ยเขาไปทำอะไรกันตอนเช้าไม่รู้เพราะผมยังไม่ตื่น
ทำอะไรกันล่ะ
ลงทุนจัด
เราจะแบ่งเป็นสองทีมเป็นทีมพี่พีทกับทีมเฮียฮง
วันนี้ผมต้องทำภารกิจแข่งกันทีมเฮียมีใคร
มีพี่บอสกับอาร์ม
อ่ะมีบอสกับอาร์ม
เชื่อเปล่าเชื่อใจผมเปล่า
เห็นแค่นี้ก็ชนะละ
เห็นไหม
มึงไม่ให้กูเลือกเลยเหรอ
เฮียบอกไม่ให้กูเลือกเลยวันนี้ผมให้เฮียคิดบทลงโทษแพ้ทำอะไร
มึงเล่นเกมอะไรกูยังไม่รู้เลยไอ้สัตว์
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรู้เดี๋ยวได้ดูในเทปพอ
ใครกินอะไรเดียววิ่งรอบ
พูดดีๆนะ
เชียงใหม่
วิ่งรอบหมู่บ้าน
พูดดีๆนะไม่ใช่คนในนี้ทำนะเก็บเอาไว้ให้หัวหน้าทีมทำถ้าผมชนะเฮียเป็นคนวิ่งนะ
ถ้ากูชนะมึงก็วิ่งนะ
อ่าเฮียให้กำลังใจลูกทีมเฮียหน่อย
กำลังใจกูให้มึงเต็มที่เลย
โอ้ยขอบคุณครับเฮียไม่ต้องห่วงเลยเฮียได้ใส่เกงในวิ่งเฮียได้ใส่เกงในวิ่ง
ร้านใหม่อยู่ตรงไหนนะ
แยกขวงสิง กาดซับทองคำ
กาดซับทองคำแวะไปที่ร้านเฮียด้วยร้านใหม่เขานะครับ
ภารกิจคือหนูจะมีรูปให้ทีมละสิบเอ็ดรูปทั้งสองทีมรูปเหมือนกันทุกคนให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการออกตามหาสถานที่ให้เหมือนในรูปภาพและถ่ายรูปให้ได้มุมเดียวแบบเดียวกับในรูปภาพ
ใครได้มากกว่ากันชนะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วที่นี้อยู่ตรงไหน
อยู่ภายในนวลจันทร์
อ๋อภายในออฟฟิศ
ตั้งแต่ออฟฟิศหน้าออฟฟิศ
หน้าออฟฟิศเลย
จนถึงนวลจันทร์วิดีโอคอลมาถามได้สองรอบรูปนี้ใบให้หน่อยเกมก็จะใบครั้งหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาที ได้สองทีมละสอง
มีใบได้สองครั้ง
หนึ่งสอง
ไป
ไปเร็วไอ้ปิ๊ง
นี่นี่อะไรเนี่ยมามามาเมาไอ้ตรงนี้แน่ไอ้เส้นเนี้ยแหละ ไอ้
ไอ้
ไอ้หมู่บ้าน
หมู่บ้านนั้น
ที่กูไปให้ยามอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ออกขวา
กล้องวงจรปิดสิ
โอ้โหไอ้เหี้ยพ่อมึงนี่ได้ออฟฟิศกูถ่ายก่อนเลยพี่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 บอกพี่ลงมาลงมาดิลงมา
มึงตื่นเต้นอะไรครับเนี่ย
ดอกไม้สามดอกนี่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 พี่เอามาใหม่
ไป
เปิดรูปรูปรูปเปิดรูปที่ไหนวะหอมึงวะเนี่ย
เปิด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 แอร์เปิดแอร์
เปิดแอร์เปิดแอร์ก่อน
เบอร์สามเลย
อันนี้กูรู้อันนี้กูรู้อันนี้อันนี้กูรู้หรือ
เหี้ยอะไรอะไรเนี่ยแท้เฮ้ยเขาเขาลงไปถ่ายรูปแล้วอะ
เฮ้ย ทำไมเขาเจอแล้วอะรูปไหนกล้องวงจรปิดปะ อ๋อนี่ดิสทิกดิสทิก
อ๋อ
เอ้ยลงลงลง ไหนอะไม่ไม่มันมุมมุมช้อนมุมช้อนนี้เอาต้นไม้ไปด้วยมาโคมาโคด้วย
เนี่ยแหละพี่มันไม่ต้องอะไรขนาดนั้นหรอก
ไหนไหนไหนเออพอนะ
ไปไป
เฮ้ยดูท่อเปล่านี่ท่อนี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
มันเลียนแบบเรา เหี้ยมันมันเห็น
เออมันเห็นไอ้สัตว์ถ้าไม่ตามเขาเมื่อกี้ก็ไม่ได้
ผมจะตั้งชื่อ playlist นี้ว่าอะไรดี สารภาพ โหแม่งชื่อดีนะ
อ๋ออันนี้ร้านไม้เมาอยู่ตรงนู้น
เออไม้เมามึงไปไม้เมา
ตรงตรงแยกนู่นเลย
พีทีเนี้ยซ้ายมือแรกเลยแต่ว่าแม่งเลี้ยวขวา
เฮ้ยนี่ไงกล้องวงจรปิดหมื่นห้าสามตัวเนี่ยนี่ไง
เออ
เด็ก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 
จบจบไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเก็บเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาไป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 ก่อนตาสั้นยังเห็นด้วยไอ้สัส
ตรงตรงตรงแยกข้างหน้านู้นนะครับเบาๆหน่อยครับซ้ายมือมันจะ
ร้านท่ออยู่ไหน
ร้านไอ้เมาอะไรไม้เมาอะไร
นี่เหมือนร้านท่อเลยใช่ไหม ใช่กูว่าใช่จอดกันมาจอดกันมา
เฮ้ยนี่ไงเซเว่นนี้
ไหนดูรูปดูรูป
ไง เป๊ะ มุมนี้เลย
ติดอันนี้มาด้วยเออติดติดอันนี้ติดผ้าใบอันนี้มาด้วยสีน้ำเงิน
มันต้องเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอ
เป๊ะดิมันวัดคะแนนจากความเป๊ะนะเว้ย กูว่าใช่อ่ะ ไกลจังวะ ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่พี่มันท่อเหล็กไม่ใช่ พี วี ซี
ใช่ดิ
ใช่เหรอ
เนี่ยมันป้ายเหมือนกันเลยมึงดู เนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่พี่ถือพี่ถือ
ถือถือเอาตรงวอลอเจ็ดออกมาหน่อยออกมาหน่อยมึงซูมมึงซูมเข้าไปอีก
ถ่ายก่อนถ่ายไปก่อน
ออกเข้าไปเข้าไปอีก
แคบมันต้องแคบเดี๋ยวเราไปขอบทีหลังไง
มันองศาไปไปมาเดี๋ยวกูได้
โอ้โหจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นพี่เอาให้ครบก่อน นี่มันมือมุมวายนี่มันมุมวาย อ่าพี่บอสอ่าอ่าพี่
เริ่มเปิดเวลา
ดูไม่จะเป๊ะไปไหน
เจมส์เลย
อันนี้แหละนั่นแหละเอาเลยกด
ดูดูปั๊บดูก่อนดูท่อก่อนดิสัตว์
ไม่มีไงไม่มี
นี่ปะ
พี่ใช่ใช่
ใช่ปะ
ครับครับเฮ้ยท่อน้ำท่อประปาไอ้ยี่สองแต้ม สองแต้มโทรศัพท์พี่พี่รวบไปก่อนโทรศัพท์มาโทรศัพท์
ระวังรถระวังรถระวัง เรื่องมัน ย่องย่องย่อง
สองแต้ม
นี่เราได้สามรูปแล้ว เหนื่อยวะ อันไหนได้เราพับทิ้งเลย
นี่นี่นี่พี่ซ้ายมือเลยซ้ายมือค่อยๆเลี้ยวครับนี่ไงนี่ไงไม้เมาเนี่ย
เออ
นี่กิ่งมะยมนี่เลยนี่ ไม้เมา
ต้นไม้
นั่นแหละพอแล้วเฮ้ยมันมันเออนั่นแหละพอแล้วพอแล้วนั่นแหละพอแล้วพี่บอล
เซเว่น
เฮียจริงจังวะเฮ้ยจริงจังวะนึกว่าเขาเล่นๆนะเนี่ย
เซเว่นนี้เซเว่นนี้เซเว่นนี้
เออใช่
เซเว่นนี้เซเว่นนี้
ฝากครับ playlist นี้ชื่อสารภาพ
พี่ช่วยหาก่อน
นี่เดี๋ยวดู
พี่ดูฝาไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ไฟฟ้า
พี่ร้านนี้
ซ้ายมือ
ซ้ายมือจอดเลยพี่
ซ้ายมือเลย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 
จอดเลย เฮ้ยพี่มาร้านนี้มันร้านนวดร้านนวด
แม่ สายตายังไงเยี่ยวนะ
ปากซอยสี่สิบไปพี่ปิงไปตรงไปเลยพี่
รถกูมีน้ำป่าวะ โอ้ยน้ำอยู่หลังรถผมมีสามแพ็คเลย ผมซื้อมา
เฮ้ยอันนี้เอกสินนะ
เออพี่จอดซ้ายพี่จอด
จอดซ้ายเลยพี่จอดซ้ายเจอรูปนี้ บ้านเอกสินสาม มุมมุมหามุม ใช่ครับ พี่พีทแยกฮะแข่งกันแข่งกันอยู่แข่งกันอยู่
สังเกตตามภาพนี้นะฮะดูนะฮะเห็นป่ะภาพมันสังเกตแบบ
ยากนะ
ยากอยู่นะกำแพงสี มึงก็หากำแพงสีนี้ด้วยนะคร่าวๆไว้
โอ้โห
A few minutes later.
จอดตรงนี้จอด จอดโรงเรียนกูบอกแล้วมันมีโรงเรียน
เฮ้ยเขาว่าสกู
แต่เฟรมมันจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นอะไร
สูงก็อีกสูงก็อีกเฮ้ยมันเห็นอันนี้ด้วยอ่ะแสดงว่ามันต้องออกมาอีกเออ
เฮ้ยไปเลยไปเลย
ครับ
พอแล้ว พี่บอล พี่บอล อุ้ยดูพี่บอลดิ โอ้พี่บอลพอแล้ว พี่บอล
ใช่พี่ปิงซ้าย
เนี่ยเนี่ยซ้ายมือ
พี่พี่ปิงเก่งว่ะ
โอ้ยสัตว์
เออ
นึงนึงนึงใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ยอม แต่ของเราข้างบนมันยาวอ่ะ
ว่าทีมคนเก่งไหมครับ
ก็ก็เก่งอ่ะ
เปล่าแก้มไรบอกเฉยไม่มีไร
นั่นไงเดอะมูนตรงไปพี่ใช่พีทีนั้นพี่ต้องเลยพีทีไปตรงไปอีกครับพี่ตรงไปอีกตรงไปอีกครับพี่
ตรงไปตรง
ตรงไปพี่
อ่าในท่อปูนที่เนี่ย
ท่อปูนนี้
โอเค
เนี่ยท่อปูนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
เออ
ป้ายคอนเสิร์ตเสกโลโซเต็มวง มีป่ะส้ม
ๆพีทีอยู่ตรงนู้นพี่
ไม่มันยิงมาไกลๆไงนวด
มันยิงข้ามไอ้ที่มันถ่ายข้ามฝั่งเลยอะโคตรเร็วเลย
โทรไปขิงทีมนู้นนี่
ไม่ต้องโทร
อ้าวทำไมอะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวไปถ่าย
ไม่เอาให้สนุกหน่อยดิ ฮัลโหล เออรอออฟฟิศนะ
เออกูอยู่ออฟฟิศ
เออรอออฟฟิศรออฟฟิศแค่นี้แหละ
กูเห็นมึงยังถ่ายรูปท่อเลยเมื่อกี้กูแซงมึงมาตั้งเยอะแล้ว
ไอ้นาย
เฮ้ยนี่ไงซ้ายมือเลยพี่ซ้ายมือค่อยๆ
เราเราเหี้ยนกไล่มึงไล่นกออกไปก่อนนะ
ได้ ชึบ พี่บอสถ่ายเออตะแคงก็ได้พี่แล้วก็ไปกลับลูก ได้ดูนั่นแหละใช่เลยพอแล้วไปไปพี่บอสพอแล้ว ไม่ต้องเอาสวย
พี่ไปแล้ว
คุณเก่งเนี่ย
เหลือกี่ลูกอ่ะ
เฮ้ยมัน
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เฮ้ยใช่เลยพี่จอดซ้ายมือเฮ้ยใช่เปล่าวะเห็นป่ะเห็นป้ายเหลืองๆป่ะ
เออป้ายเหลือง
เออกับพี่
แต่มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ฝั่งซ้าย
หาท่อกิ้งกิ้งกลม
ๆโชว์หน่อยว่าเหลืออันไหนบ้างครับผม
เนี่ยนี่ผมเหลือสองอันเนี้ย
อ๋อฮะ
กูหาพี่โลโซอยู่เนี่ย ไปก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงโทรหาไอ้แก้มให้กูเลย
อันนี้อยู่ใกล้ร้านเครื่องซักอบรีดแบบอัตโนมัติ
โอเครู้เรื่องกูถามสองคำถามเลย
อยู่ฝั่งเดียวกับปั๊มเอสเอสโซแต่อยู่ท้ายๆหน่อย
จบชนะใส
พี่เราเราจบแล้ว
จบแล้วก็ตั้งใจเว้ย
ไม่ใช่จบแล้วคือแพ้มันแล้วจะตั้งใจทำไม
ไป เฮ้ยนี่ไงกลมๆเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ยี่ไม่มีผู้หญิงอะ
โอ้โหไม่เป็นไรเฮ้ยพี่พี่พี่ต้องเลยเออโอ้ยพี่มันเกินไปเออเออเอออ๋ออ๋อ กดดิพี่บอล เหลือแค่สี่ลูกครับทุกคนเดี๋ยวฮงมันจะชนะแล้วเยอะ
มันอยู่ตรงข้ามร้านลาดหน้านี่ร้านลาดหน้าตรงไปพี่นี่
เฮ้ยได้ไงเขียวขาวเขียวอ่ะ
ก็ผมบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ต้องวิ่ง ไปโอเคขอบคุณนะครับ
ไอ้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 เหี้ยรูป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 นี่
ชาเขียว
ไอ้ชาเขียวอยู่ไหน เร็ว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 
เร็วอย่าอย่าดึงเชง ร้านสักร้าน ใบอีกไม่ได้หรอ
นวลจันทร์ฝั่งออฟฟิศไม่มีเหรอทางนู้นอะไม่มีเลยไม่มีเลยเหรอ ไอ้ พี่กันเดี๋ยวเราต้องกลับไปทางเดิมครับกลับไปทางเดิมครับ
สรุปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยแล้วมันไปฝั่งนู้นกันทำไมวะ
เออ
โง่ไหม ว้ายว้ายทำเป็นเซียนนวลจันทร์ปากยังดี
<laughs>
อยากเห็นอยากเห็นรถไออาร์มว่ะ
เดี๋ยวเราต้องกลับไปทางเดิมครับ
ลงไปที่ตู้ไฟตู้ไฟแปดธันวาด้วยแสงจันทร์
ต้องป้ายชมพูข้างหลังอยู่ไหนอะ
เฮ้ยไม่ใช่
แล้วป้ายชมพูอยู่ไหน
ใช่อันนี้ป่ะ
เฮเด
มันไม่มีป้ายชมพู
งั้นเราขับไปเรื่อยๆเลยพี่ผมว่าเราน่าจะแซงอยู่เยอะแซงอยู่เยอะ
ชาเขียวไม่ใช่เขาปิดร้านไปแล้วเหรอเขาเก็บเข้าเข้าบ้านแล้ว ร้านซักผ้าร้านซักผ้าใหญ่
ๆอยู่นี่เมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไงชาเขียวจะเล่าซ้ายมือ
ชาเขียว
ไปซ้ายมือซ้ายมือ
ชาเขียว
เดี๋ยวผมเจอชาเขียวแล้วครับพี่บอส นั่นแหละ
ได้แล้วถ่ายจากฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยถ่ายฝั่งนี้
จริงๆถ่ายจากฝั่งนู้น
พี่บอสไม่ต้องเป๊ะก็ได้เราไปขอบเอา
จะสุดทางแล้วเหรอพี่
พี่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 ลองไปให้ให้สุดๆก่อนได้ไหม
งั้นขากลับกูขอไปแก้ไอ้ชาชานมได้ไหม จริงๆ ฮัลโหล ไอ้ตรงนี้มึงใบ้ตรงไหนเนี่ย แต่ตอนนี้ background ข้างหลังเขามาเปลี่ยนใหม่ป่าวะกูเจอแบบนี้เลยเว้ยแต่ background ข้างหลังเป็นสีน้ำเงินมุมเดียวกับมึงเป๊ะเลย เอโต้ฟิตป่ะพี่ ถ้าเกิดตรงนั้นมันเปลี่ยนป้ายข้างหลังคือเยี่ยมากเลยนะ
พี่เสกโลโซเต็มวงอ่ะ
อยู่ฝั่งขวามือ เมื่อขับรถมุ่งหน้าไปทางนั้นน่ะ
มีแค่วิ่งแนวยาวเฉยๆใช่ป่ะไม่มีเข้าไปไหนฮะ
ไม่มี
โอเคแค่นี้แหละไป
เราเลยชาเขียวมายังว่าขอซ่อมชาเขียวก่อน
อ้าวอ้าว
ขอซ่อมชาเขียวก่อน
ถ้าแพ้ไปเพราะพี่เลยเนี่ย
กูต้มแป๊บเดียวชาเขียวอยู่ไหนวะ
เอาให้เขาสบายใจอ่ะโอ้โห เฮียฮงถ้าแพ้นะ เอาไป
A few minutes later.
เฮ้ยป้ายนี่เหี้ยป้าย
ไหน
ป้าย
ป้ายเหรอ
เออ
ป้ายแต่เยี่ยสคุมอยู่นี่นะ
เออเมื่อกี้ย้อนมาไง
อ๋อเดี๋ยวพี่บอสไป
ไปไป
เหี้ยมัน
ย้อนแสง
เย็นเย็น
เฮ้ยนู่นข้างหน้า
เฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะที่มันถ่ายอยู่
มาแล้วมันมา เร็วพี่บอส
เอามันภาพไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เหรอไม่เหมือนเหรอ ไม่
ได้ยัง
ไม่ให้
ลองวนอีกรอบไหม เวลาเหลือ
ไม่อันเนี้ยมันหาไม่ยากพี่พี่หาแค่ไอ้ที่กันหนามกันในเนี้ย
ลวดหนามเป็นเป็นพื้นที่ว่างที่มีลวดหนามเว้ย
ซึ่งมันมีแค่ตรงนั้น
แล้วมันได้ครบยังเมื่อกี้
ไม่ครบพี่พีชยังพูดอยู่เลยมันไม่ใช่ของเราไม่ใช่รูปเราไปต่อไปต่อ คนดูครับถ้าอยากดูพี่พีชใส่กางเกงในตัวเดียววิ่งรอบนี้กดไลค์นะครับกดไลค์
เฮ้ยอาร์ม
เอาเจอสาวเฉย
เวนเออผมว่าถ่ายรูปคนนี้ไปดีกว่า
ตอนนี้ สามสิบเหลือกี่นาที
ใช่ไหม
เหลือสิบนาทีมันเริ่มไม่สนุกแล้วพอเหลือแบบรูปท้ายๆแล้วเครียดอ่ะ
พี่เสกอยู่ไหนครับ
พี่เสก อยากเดินเข้าไปบอก
เนี่ยป้ายมันใหม่
เนี่ยเออป้ายเพิ่งใหม่เว้ยมึงลองไปถ่ายไว้ก่อนนะเนี่ยบีบบีบ
ไหน เปลี่ยนป้ายจริงด้วย
เอาป้ายมาติดใหม่
โดนล็อกดาวน์
กันเลยเนี่ย
โดนล็อกดาวน์
ลวดเดียวกันเลย เขามาเปลี่ยนป้ายจริงๆด้วยแล้วมึงก็ให้กูหาอันที่เขาเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนป้ายจริงแล้วตำแหน่งมันถูกอ่ะถ่ายมาให้เหมือนเดี๋ยวจะให้คะแนนได้
โอเค
ตอนนี้ภารกิจของเราดูทั้งหมดอ่ะเราเสร็จหมดแล้วแม่งมีทั้งอุปสรรคทุกอย่างเลยครับอุปสรรคคือคนมาเปลี่ยนป้ายไว้ แต่ไม่รู้ว่าทีมนั้นอ่ะเสร็จหรือยัง
ไหนวะ บอกว่านวลจันทร์ฝั่งนวลจันทร์อ่ะมันไม่ใช่ฝั่งราม
ย้อนย้อนอีกรอบไหมย้อนอีกรอบ
ไหนวะ เราไปช้าๆไหม เก็บละเอียดละเอียด
detail ไม่เร่งวนสามสี่รอบ
เหนื่อย
A few minutes later.
ว้า ปีปีไปนาที แน่ๆผมว่าตรงข้ามออฟฟิศด้วย หลังก็สีเดียวกันเลย
เรามาถึงก็
เฮ้ยเรามาถึงก่อนเหรอไม่กูว่าไม่ยังไม่กลับมาครับเฮ้ยมันอยู่ชั้นสามเปล่า
เออไม่หาโคตรเก่งเลย
เร็วๆเอ๋ปะไปเลยปะไปเลยปะ
ขึ้นขึ้นไหนขึ้นไหนอ่ะไป
เนี่ยเลยมันเป็นสังกะสีนี่เลยพี่ต้องถามเว้ย นี่ไง พี่ครับป้ายอันนี้อยู่ตรงไหนครับแสงจันทร์เพื่อชีวิตอะไรอยู่ตรงไหนครับ ไม่ออกไม่ออกขอบคุณครับไม่เป็นไรครับนี่ตรงนี้มันมีลวดหนามเหรอพี่
เดินตรงนู้น
เฮ้ยนี่เปล่า เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้ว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  เราไม่ต้องรีบ
วิ่งก้าวโดนหักไปสี่คะแนนน่ะ
ลูกเราเหมือนว่า
มึงป่วนกูช่วยสุดๆไปเลย
แต่ละรูปอ่ะอาจจะไม่ได้ห้าคะแนนแล้วแต่แก้มตัดสินใจ compose นะข้อตกลงคือมีว่าไม่ว่าแก้มจะตัดสินใจยังไงห้ามคัดค้าน ดอกไม้นี่แก้มให้หนึ่งคะแนนและอ่ะ
แต่ว่าดอกไม้หนึ่งคะแนน
อ่ะรูปนี้แก้มว่า สี่คะแนนนะ
ให้เยอะจัง
อ๋อนี้เป็นสามคะแนน โอ้ยแต่ว่ามีเสามาอุ้ยแหลมเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยต้องแปดบ้าไปแปดคะแนน
สี่คะแนนไหม
อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกว่านี้ไม่มีแล้ว
ทำไมถ่ายรูปกันโหลยถ้วยขนาดนี้วะคอมโพ
โอ้ยห้า
อ่ะห้าคะแนนนะ
เฮ้ย ได้ยังไงอ่ะ
อันนี้เอาไปห้าคะแนนนะ สามคะแนน
เอาแบบยังไม่หักก่อนดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่ก็แพ้แล้ว
เสือกมาสายมาสายเพราะแม่งมัวแต่ถ่าย
แคบมันต้องแคบเดี๋ยวเราไปขอบทีหลังไงอ่าพี่บอสอ่า
แป๊บนึงพี่
โอ้พี่บอสโอ้
เออเออเออ
อ๋อ อ่าพี่บอส
ยาเขียวอ่อนสามบวก
แม่งเท่ากัน
เฮ้ยเท่ากันแล้วอ่ะ
สี่ลบสี่ไม่ลบสี่
ห้าบวก
ห้า
บวก
จะหมดแล้ว
แล้วลบไปอีกสี่
สรุปผลคะแนนคือฝั่งพี่พีทได้ไป สี่สิบเอ็ด ฝั่งนี้ได้ไป สามสิบแปด
เอาตรงป่ะถ้าเกิดมึงไม่มาสายอ่ะ
ชนะแต้มหนึ่ง
แก้มพักมึงชนะแต้มหนึ่งเมื่อกี้สรุปผมคะแนนนะครับถ้ารวมคะแนนเพียวๆเนี่ยทีมผมอ่ะจะแพ้เฮียฮงหนึ่งคะแนนผมได้สี่สิบเอ็ดทีมเฮียฮงได้สี่สิบสองคะแนนทีมเฮียฮงมาถึงออฟฟิศสายไปสี่นาทีหักไปสี่คะแนนเดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงโทษมีสองอันแล้วเฮียฮงต้องโดนเป็นเบสแล้วก็แก้ผ้าเอางี้เดี๋ยวรวมทีเดียวเลยให้แก้ผ้าแล้วเป็นเบสไปพร้อมกันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่พี่ต้องอะไร
ทำไมต้องแพ้ต้องดีวะจำไว้พีท หน้ากูได้แพ้มึงละไอ้เหี้ย